สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ เรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ก็ขอให้ไพ่ของแม่หมอนะคะสองสำรับนี้ในการส่งคำทำนายให้กับพวกคุณนะคะ มาดูพลังงานของคนที่โชคดีกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้พลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอนะคะ ขอเช็คพลังงานของพวกคุณกันก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ สิบไม้เท้ามาอีกแล้ว ช่องหลักของแม่หมอนะ ช่อง Healing Tarot by ชุลีกรนะคะสิบไม้เท้าขึ้นบ่อยมาก พลังงานของพวกคุณทุกคนนี่รู้สึกว่าเอางานเยอะงานยุ่ง มีภารกิจเยอะแยะมากมายเหลือเกินที่คุณแบกไว้นะคะ แล้วแต่ละภารกิจอ่ะมันก็คือความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของครอบครัวอะไรประมาณนี้เหมือนคุณแบกความหวังของครอบครัวไว้นะ พลังงานก็ประมาณนี้เลยแว็บแรกนะคะ ขอดูอีกสักสามใบนะคะ มาทักทายกันอีกสักสามใบแล้วกัน ทำความรู้จักกันก่อน The Star หลายๆคนนะที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอ คุณเป็นเป็นเหมือนดวงดาว คุณเป็นเหมือนความสวยงาม คุณเป็นเหมือนความหวังของคนส่วนใหญ่ ในยามที่พวกเขามืดมิดอ่ะ คุณยังเป็นแสง ถึงแม้ว่าแสงของคุณอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เยอะอะไรมากมายอ่ะ แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็คือแสง เขายังรู้สึกว่าเขามีพวกเขายังรู้สึกว่าเขามีคุณอ่ะ คนคนอื่นๆ คนรอบข้างรอบตัวของคุณ คนในครอบครัวของคุณหรือใครก็ตามเขายังรู้สึกว่าเขามีคุณ แล้วก็ใบที่สองอัศวินถือเหรียญ แล้วก็ The Lover พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิป คนที่กำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องโชคดีต่างๆ แต่สำหรับเป็นราชินีถือเหรียญ คุณ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างให้กับคนรอบข้างรอบตัว หรือแม้กระทั่งแสงสว่างให้กับคนรักของคุณ ทุกคนรักคุณนะ มันมีคนที่รักคุณนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันจะมีเหรอแม่หมอมี มีคนที่รักคุณ แล้วเขาก็รอให้เหมือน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 กับเขารออะไรบางอย่างจากคุณด้วยอะแม่หมอรู้สึกมีคนกำลังรอคอยบางอย่างจากคุณ อาจจะเป็นคุณน่ะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นตัวแทนครอบครัวเป็นตัวแทนใครสักคนหนึ่งอะเพื่อทำอะไรบางอย่างให้กับพวกเขาเหล่านั้นแล้วคนเหล่านั้นน่ะเขาต้องเขาต้องการอะไรจากคุณน่ะเขาต้องเขาหวังพึ่งคุณเขาแม่หมอรู้สึกว่าคุณคือแหล่งพลังงาน แหล่งพลังงานของพวกเขาอ่ะถ้าจะเปรียบเทียบพลังงานแบบนี้นะหนึ่งเลยแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะน่าจะทำงานน่ะหาเงินทำงานเพื่ออนาคตเนี่ยมันไม่ได้เพื่อตัวคุณคนเดียวอ่ะเพื่อคนที่คุณรักด้วย คุณอาจจะเป็น ตัวแปรสำสำคัญในการเงินของหลายๆคน ของคนที่คุณรัก และสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แม่หมอรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่คุณเต็มใจอ่ะ คุณเต็มใจที่จะช่วยเหลือพวกเขาคุณเต็มใจที่จะ ทำแบบเนี้ย มันอาจจะดูเหนื่อยนะมันอาจจะดูแบบเออทุกอย่างมันมันอยู่ที่คุณคนเดียวเลยหรือยังไงอะไรประมาณนี้คุณอาจจะแอบรู้สึกแบบนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วคุณเลือกที่จะเป็นคนคนนี้ คุณเลือกที่จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัว คุณรู้สึกดีมากกว่า ที่ไม่ช่วยอะไรเลย ถึงแม้ถ้าคุณเลือกที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลพวกเขาเหล่านี้มันจะเป็นภาระที่เรียกว่าหนักอึ้งของคุณก็ตาม แต่คุณจะรู้สึกดีกว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย มันคือความภาคภูมิใจ แม่หมอรู้สึกว่ามันคือความภาคภูมิใจ ตัวเองด้วยอ่ะและคุณก็เป็นความภาคภูมิใจของคนอื่นๆของคนในครอบครัว ถ้าจะมีน้อยอกน้อยใจพวกเขาเหล่านั้นบ้างอ่ะก็ก็ให้มันเป็นแค่ความน้อยใจเล็กๆก็พอเนาะพวกเขาเหล่านั้นอ่ะ ขาดคุณไม่ได้หรออืมจริงๆขาดคุณไม่ได้แน่นอน คุณเป็นแหล่งพลังงานใหญ่ของพวกเขานะคะ แล้วมาดูว่า เรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องอะไร เรื่องโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรคะ สองไม้เท้า เรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เด็กถือดาบ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็หนึ่งถ้วย เรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณอืมแม่หมอคิดว่า ใต้สำรับก่อน ใต้สำรับเป็นราชาถือถ้วยความรัก ความรัก การงาน ความรักกับการงานจะโดดเด่นมากๆนะคะ ถ้าเกิด คุณคุณรู้สึกว่าคุณจะ เดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมีเป้าหมายที่จะเดินทางอ่ะคุณได้เดินทาง ทุกอย่างจะผ่านฉลุยทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี เส้นทางที่คุณกำลังจะเดินทางไปก็ถูกเคลียร์หมดละ ถูกเคลียร์หมดละโดยที่คุณไม่ต้องสงสัยไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลใจอะไรเลยอ่ะ หนึ่งนะถ้าคนกำลังจะเดินทางอ่ะการเดินทางของคุณจะราบรื่นนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเดินทางได้ไปต่ออนาคตที่ดีในการเดินทางมีความโชคดีเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็สอง สองเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับความรักด้วยและการเดินทางครั้งนี้เป็นเรื่องที่โชคดีหนึ่งเลยนะแล้วก็สองอ่ะอาจจะ คุณอาจจะได้ไปเจอคนที่ที่รักคุณเนี่ย เพิ่มเติมมากขึ้นทำไมต้องบอกเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะแม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นเป็นที่รักของใครหลายๆคน ถ้าจะมีหลายๆคนในที่นี้รู้สึกว่า เอ่อไม่หรอกไม่หมออะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะคุณคุณเป็นที่รักถ้าถ้ามนุษย์ที่คุณมองไม่เห็นก็เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นที่รัก ของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของทุกสรรพสัตว์ ที่คุณอาจจะรู้สึกได้หรือไม่รู้สึกได้ก็ตามนะจะมองเห็นหรือไม่มองเห็นก็ตามแต่คุณน่ะเป็นที่รักคุณถูกรัก แล้วก็จะมีการเดินทางเกิดขึ้นและการเดินทางจะนำโชคมาให้กับคุณ นะคะการเดินทางจะนำโชคมาให้กับคุณ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคุณจะได้เจอคนที่เขารักคุณจริงๆ เมตตาคุณจริงๆแล้วก็รักแบบ แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะรักแบบไม่มีเงื่อนไขด้วย นะคะถ้าคนโสดเนี่ยจะแบบไปเจอคนที่แบบหลงเสน่ห์คุณหัวปักหัวปั๊มเลยประมาณนั้นเลยนะแล้วก็ถ้าคนที่ไม่โสดอ่ะเหมือนคุณมีหน้าหน้าทองมีเมตตามหานิยมแล้วก็มันเหมือนทำอะไรมันก็คล่องไปหมดอ่ะการงานก็รุ่งนะแล้วก็ความรักก็ก็ดีก็ work มากๆเลยนะคะแต่แม่หมอยังไม่เห็นการเงินนะในความโชคดีอาจจะเป็นในเรื่องลักษณะนี้นะคะ แล้วไพ่จะบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก The Fool แล้วก็หนึ่งดาบ สองเหรียญ The Fool หนึ่งดาบสองเหรียญแล้วก็ แล้วก็ห้าเหรียญ The Fool หนึ่งดาบสองเหรียญห้าเหรียญ The Hangman เรื่องที่โชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยเอาเป็นว่าโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับการเดินทางถ้าถ้าเกิด เอ่อใครที่มีโปรแกรมที่จะเดินทางอ่ะคือเลิศมากเลยนะจริงๆแล้วการเดินทางถ้าเป็นยวดยานพาหนะก็จะให้โชคให้ลาภคุณด้วยเออมันมีมันมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาด้วยแล้วก็คุณจะชัดเจนกับตัวเองได้มากขึ้นสมมุติในตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองอะรอคอยความสำเร็จอยู่รอคอยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในชีวิตอยู่ ก็โดยปกติแล้วพวกเราทุกๆคนถ้าการใช้ชีวิตปกติอะมันจะมุ่งเน้นไปที่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตก่อนเนาะไม่ไม่อยากอัตคัดไม่อยากลำบากก็เลยต้องมีการเดินทางที่จะ เอ่อไปเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นอะไรประมาณนี้ คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณ โปรแกรมที่แม่หมอบอกไปเนี่ยถ้าถ้ามันเป็นวงโคจรของคุณเนี่ย คุณจะได้ปลดล็อกในเรื่องความ อัตคัด ความ เข็นใจอะไรประมาณนี้มันมันจะปลดล็อกอ่ะคุณจะรู้สึกดีมากขึ้น ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้คุณจะโชคดีกับการเดินทางนะ ไม่ไม่รู้ละมันมีการเดินทาง พาหนะการเดินทางหรืออะไรเงี้ยมันถูกเคลียร์การเดินทางจะราบรื่นและการเดินทางไปของคุณในครั้งนี้มันจะทำให้คุณน่ะได้ได้ได้เจอคนที่ดีได้เจอคนรักของคุณได้เจอคนรักที่ดีได้ไปเจอกัลยาณมิตรที่ดีได้ไปมีชีวิตที่ดีโดยที่คุณรู้สึกว่าเออเราก็ปิดกั้นตัวเองตั้งนานนะอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone ไม่กล้าที่จะออกจาก safe zone ไม่กล้าที่จะออกจากอะไรที่มันเป็นโซนที่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยอ่ะแต่ทีนี้ไอ้โซนปลอดภัยของคุณนะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่เติบโตเลยอ่ะมันก็รู้สึกอึดอัดเนี่ยถ้าคุณกล้าที่จะแบบเด็ดขาดกับตัวเองอ่ะ ว่าเออฉันจะต้องออกผจญภัยแล้วนะฉันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ขยับเขยื้อนหรือจะต้องไปเอ่อไปรับพลังงานจากสถานที่ที่มันไกลออกไปจากบ้านของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้ได้เรื่องราวที่มันโชคดีได้ความรู้สึกดีๆกลับมา แล้วมันเป็นสิ่งที่อาจจะได้คำตอบในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นด้วย โดยโดยที่คุณไม่ไม่คิดเลยว่าเออ สิ่งที่กลัวมาตั้งนานอะไรประมาณนี้นะสิ่งที่กังวลมาตั้งนาน พอเราตัดสินใจไปตัดสินใจเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันกลับได้ฟีลแบบใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ แล้วพยาบอกอะไรเพิ่มเติมอีกสักสามใบนะ Justice The Wheel of Fortune Justice The Wheel of Fortune แล้วก็ The Moon เป็นไพ่ Major Arcana ทั้งสามใบนะคะไพ่อยากจะบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าวงโคจรชีวิตของคุณอ่ะมันมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นครอบครัวมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้นถ้าคุณทำเพื่อครอบครัวนะ คือทุกอย่างคือมันตอบโจทย์อะ ทุกอย่างตอบโจทย์ไม่มีความบังเอิญถ้าคุณอะ กำลังพลิกผันชีวิตของตัวเองกำลังจะ เติบโตกำลังจะเปลี่ยน mindset ตัวเองกำลังจะเอ่อเดินทางออกไปจากจุดที่คุณเคยอยู่เพื่อขยับขยายอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้ไปเจอสิ่งที่มันโชคดีชีวิตของคุณมันจะโชคดีมากขึ้น แล้วก็ครอบครัวของคุณจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้นทำไมต้องบอกว่าครอบครัวอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าคุณน่ะเป็นเหมือนเอ่อตัวแปรสำคัญน่ะที่จะทำให้พวกเขาอ่ะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพราะตัวคุณอุดมสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้แล้วก็แบบสบายใจด้วยมันไม่ได้เป็นการบังคับ เพราะบอกเลยว่าคุณตั้งใจที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณตั้งใจที่จะ เอ่อ support ทุกคนในครอบครัว อย่างที่พลังงานออกไปตอนแรกนั่นแหละว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะไรประมาณนี้แล้วมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะถ้าใครมีความกังวลใจเกี่ยวกับการจะไปนู่นไปนี่การออกเดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปทำงานเอ่อที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะไพ่สำหรับนี้อยากบอกอะไรเพิ่มเติม เห็นไหม เหตุการณ์เดินทางไหมแม่หมอรู้สึกมันมีการเดินทางเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคุณต้องเชื่อใจนะไม่บังเอิญ The Wheel of Fortune อะไรอย่างเงี้ยมันคือโชคชะตาของคุณ คุณคุณลิขิตตัวเองไว้แล้วถ้าคนที่กังวลใจนะไม่ต้องกังวลเลยคุณน่ะลิขิตตัวเองไว้แล้วตั้งแต่ก่อนลงมาเกิดนี่คือโซแพนสำคัญ ปล่อยให้สถานการณ์อ่ะมันเป็นกลไกนะมันเป็นกลไกขับเคลื่อนคุณไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีความกังวลก็คลายดีดความกังวลออกไปเพราะว่าในตอนนี้วงโคจรของคุณจะเข้าสู่ความมหัศจรรย์ในชีวิตคุณจะได้ไปเห็นคุณจะได้ไปเจออะไรที่มันเป็นความมหัศจรรย์จริงๆแล้วมันมันเป็นของขวัญแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญ ที่จะมอบให้กับคุณแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ แม่หมอบอกไปตอนแรกว่ามีพลังงานที่ถ้าถ้าถ้าคุณรู้สึกว่าเออในโลกมนุษย์ใบนี้ไม่มีใครรักคุณเลยหรืออะไรเนี่ยคุณเป็นที่รักของเหล่าเทวดานะ บอกได้เลยว่าคุณเป็นที่รักของเหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ท่านเห็นท่านเห็นการกระทำทุกอย่างของคุณท่านเห็นความในใจของคุณท่านเห็นพลังงานของคุณและท่านคอยปกป้องคุณอยู่ท่านคอยปกป้องคอยโปรเทคคุณอยู่ตลอด ดังนั้นถ้าเหงาบนโลกมนุษย์ใบนี้ก็ให้แค่รู้สึกว่าเออแค่เราคงมาทำอะไรสักอย่างแค่เหงาบนโลกมนุษย์ใบนี้แต่จริงๆแล้วคุณไม่เหงานะคุณถูกโปรเทคจากเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่อยากบอกว่าเส้นทางที่คุณเดินเนี่ยมันอาจจะมีความกังวลนะคุณคุณอาจจะเดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้อาจจะมีความกังวลแต่โปรดอย่ากังวลเลยสักวันหนึ่งอ่ะสถานที่ที่คุณเดินทางไปใหม่ๆที่คุณแบบเหมือนเป็น the fool อ่ะเป็นนับศูนย์อ่ะเหมือนเริ่มต้นใหม่อ่ะมันจะกลายเป็น สถานที่ที่คุณคุ้นชินกับมัน มันอาจจะเป็นสถานที่ที่ คุณตั้งใจที่จะไปตั้งแต่ก่อนลงมาเกิดแล้วก็ได้ว่าช่วงเวลานี้คุณจะไปที่นี่นะ และคุณทำจุดทำตามจุดประสงค์ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จอะพอคุณไปสถานที่แห่งนี้ปุ๊บน่ะมันก็ถูก support ทั้งหมด เหมือนจุดประสงค์ของคุณมันไปอยู่ตรงตรงที่แห่งนั้นคุณเกิดมาเพื่อจะทำแม่หมอบอกแล้วนะพวกเรามีจุดประสงค์ในการลงมาเกิดอะ และคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณจะได้รับเรื่องที่โชคดีความโชคดีเนี่ยคุณจะได้เข้าสู่จุดประสงค์นั้นจากการเดินทาง แม่หมอเห็นแบบนั้นจริงๆว่าคุณจะได้เข้าสู่จุดประสงค์นั้นจากการเดินทาง มันอาจจะไม่ได้ง่ายทั้งหมดไม่ใช่ไปปุ๊บโอ้โหโชคดีเจอเรื่องดีอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบกริ๊กขนาดนั้นเพราะถ้าอะไรที่มันง่ายและกริ๊กขนาดนั้นนะทุกคนยังไม่เติบโตอ่ะทุกคนจะไม่เข้มแข็งแต่คุณจะไปเจอมิตรภาพที่ดีคุณจะไปเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณโตขึ้นแกร่งขึ้นเก่งขึ้นแต่ทุกสถานการณ์ที่คุณไปเจอเนี่ยบอกได้เลยมันคือสร้าง มันเป็นสถานการณ์ที่สร้างประโยชน์ให้กับคุณ และถ้าสร้างประโยชน์ให้กับคุณเมื่อไหร่คุณจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนรอบข้างรอบตัวได้อีกเยอะเลย นะคะ ใช่คือชัดอ่ะนี่มีการเดินทางคือแบบชัดมากคุณจะได้ไปเจอสถานที่ใหม่ๆที่มันแบบไม่เคยเจอมาก่อนและคุณจะเข้าคุณจะขอบคุณอ่ะพอไปถึงณวันนั้นจริงๆนะไปอยู่ตรงจุดนั้นจริงๆอ่ะคุณจะขอบคุณสถานที่ที่คุณไป คุณจะรู้สึกว่าเออมันทำให้คุณได้เห็นอะไรที่มันกว้างขึ้น มันทำให้จิตใจของคุณมันมันเปิดกว้างมากขึ้น ทำให้คุณเห็นอะไรหลายๆอย่างในภาพที่มันใหญ่ขึ้นมากๆอ่ะ คุณจะได้รับความโชคดีจากการเดินทางจริงๆ เป็นการการันตีของไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะคะ แล้วก็แม่หมอก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ จากการเดินทางแล้วก็โชคดีในทุกๆเรื่องเลย ถ้าเกิดวันนี้ไม่มีพลังงานของพวกคุณนะไม่ฉันไม่ได้จะเดินทางไปไหนนะอะไรนะ ก็ขอให้คุณได้ได้โชคดีเกี่ยวกับการได้ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้ ได้ไปเจออะไรดีๆ ได้ไปเจอคนที่ดี ได้ไปเจอกัลยาณมิตรอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีในชีวิตของคุณนะคะ แม่หมอก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ